จงเกมชื่อว่าเกมไมโอกับรถนะ เกือบมันนี่เป็นไม่ออกนะเมษาไทยนะมันเป็นไม่ออกวันนี้จาก ไมโอกับรถนะ แค่นั้น ไปเอสโซเราก็ได้ไปเก็บขาย ให้แล้ว ไหนว่ามา ปึ๊บ ไป เกมไม่ออนนี่โตนะ นะที่ได้มานะ ที่บอสนั่นนะ ได้นะ Let's go. กดค้าง โจ ไวออก ไม่ได้อะไรนะแล้วก็ไงนี่ไง ที่ไอติมมา ของปุ๊บ ของปุ๊บผมไม่เลย นี่ แล้วก็ ไปตาม นี่ของให้ที่ได้นะ ลงไปนี่นะนะมันคืออะไร ไม่ออก คือที โดนหน้า ปลาหมึกโดนหน้าหน้ามันมาได้ไม่สักขัน ได้ได้อะไร อ่ะ ได้อะไรวิ่งขึ้นแล้วได้นะ คืออันนี้แค่เป็นเกมไอโอนะ อะไรจะกินเลยกดขึ้น มันได้แล้วใช่ ใช้ไปครับไปโย นะ โอ้ก็เกมนี้มัน เกมนี้มันได้อยู่นะว่าเกมไวโอนะ คือเกมมากับไวโอเป็นกับรถนะ แค่นั้นได้กินน้ำดีหนึ่ง นี่เกมเลยนะ แกม ติดดาว เกม ใส่น้ำอยู่ นะแค่นั้น ได้อะไร กดหางกดนั่ง ปุ่ม นี่พอ ให้เงิน แล้วก็เกมเกมดีนะกดไลค์แชร์ด้วยแล้วก็เกมไมโอมากัดบนะเกมดีแล้วก็กดไลค์แชร์ด้วยแล้วก็บายบายก่อนนะ บ๊ายบาย